ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการนำข้อมูล เดือนนะครับ เข้าไปใน Microsoft Access นะครับ ข้อมูลของเรานะครับก็ประกอบด้วยข้อมูลตามนี้นะครับ ไอ ดี month เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ไปจนถึง เอ็ม หนึ่ง สอง แล้วก็รายละเอียดตามนี้นะครับ อันนี้คือ ตารางที่ หนึ่ง ตารางที่ สอง ก็จะเป็นตารางที่เป็น ข้อมูลที่เป็น รายละเอียดประเภทของเดือน ซึ่งเราจะจำแนกนะครับ เค เอ็ม พี เอ็ม แล้วก็ วาย เอ็น ก็คือคม พัน แล้วก็ยนตามนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเราต้อง select ข้อมูลนะครับ แล้ว new sheet ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อ เราจะได้เอา table นี้นะครับ ตามนี้นะฮะ อันนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็เซฟข้อมูลนี้นะครับ ไฟล์แล้วก็ save as เราระบุ ที่อยู่ของตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับ เพื่อสะดวกนะครับ ตอนนี้เก็บไว้ในโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ ในหนึ่งทับสองห้าหกสามนะครับ ตั้งชื่อนี้แล้วก็เราก็เซฟนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไฟล์แล้วก็ close นะฮะ นะฮะ close ไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็เปิด Microsoft Access สร้าง Database ขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อ Month นะครับ แล้วก็คลิกที่ Create แล้วก็อันนี้เส้นทางการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คลิกที่ Create นะครับ อันนี้ก็เป็น Table ที่หนึ่งนะครับ ให้เราไปที่ Ribbon Home นะครับ คลิก Design นะครับ แล้วหลังจากนั้นตั้งชื่อ Table นี้ว่า Month นะครับ M นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ โครงสร้างของ field เราจะต้องอ้างอิงจาก Microsoft Excel นะครับ อ่ะ นะฮะ ดูใน Data Month นะฮะ ก็ข้อมูลก็ตามนี้นะฮะ ก็ให้พิมพ์ไล่มานะฮะ อันแรกก็เป็น ไอ ดี นะฮะ อันนี้ก็ชนิดข้อมูลเป็นแบบ Short Text นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น name month T H A I นะครับ นี่ short มัน อันนี้ก็เราก็สามารถคัดลอกนะฮะ นะฮะ เพื่อให้ field ตรงนะครับ short text ก่อนนะ นะฮะ นะ จำนวนวันนี้ก็ชนิดข้อมูลก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ชนิดข้อมูลตัวนี้ก็ควรจะเป็นตัวเลขนะครับ เป็น number นะ ตัวสุดท้ายนะฮะ type month นะครับ ประเภทของเขา ประเภทของเขานี่ก็คือ สอง นะครับ ก็เป็น short text นะครับ ความกว้างในนี้เราก็กำหนดแค่ สอง พอ type month เป็น สอง นะ ตัวต่อไปนี้ number อันนี้ก็สัก ยี่สิบห้า พอนะฮะ อันนี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะฮะ อันนี้ก็ ยี่สิบห้า หลังจากนั้นก็เซฟแล้วก็ลองวิวดูนะฮะ ก็จะเป็นข้อมูลนะ ฟอนต์เราก็สามารถเปลี่ยนขนาดนะฮะ นะฮะ นะฮะ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะนำข้อมูลตัวนี้เข้ามานะครับ ให้เราปิดในส่วนของ Table นี้ก่อนนะครับ ก็ ปิดนะครับ แล้วก็เซฟไป Excel ที่เก็บข้อมูลอยู่ก็ไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ External Data เลือก Excel นะครับ แล้วก็ Browse โฟลเดอร์ที่เราเก็บใน Drive E นะครับ ตัว Month นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ Open นะครับ อันนี้ก็ Append a copy โอเค ตัวนี้เราตั้งชื่อว่า Data Month นะครับ แล้วก็ next first column ก็ next แล้วหลังจากนั้นก็ finish นะฮะ แล้วก็ close ข้อมูลก็จะ นำเข้ามา เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการนำข้อมูล table อันนี้เข้ามา ขั้นตอนถัดไปนะครับ ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเราต้องดีไซน์นะครับ เราต้อง แทรก field ขึ้นมาอีกหนึ่ง field นะครับ เป็น picture นะ ตัวรูปแบบตัวนี้ก็เป็น attachment นะครับ โครงสร้าง นะฮะเพิ่มโครงสร้างเป็น picture นะฮะ ตัว field ที่ใหม่นะครับ ชื่อ Month นะฮะ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ save นะฮะ แล้ววิวดู อันนี้เราก็จะสามารถเพิ่มรูปภาพตรงนี้ได้ แต่แคปชั่นในส่วนของตัวนี้เราก็บอกว่า แคปชั่นนะครับ คัดลอกมาเลยครับ วางไว้ในแคปชั่นตัวนี้ แล้วก็ save view ดู อันนี้ก็คือข้อมูลก็จะ สมบูรณ์ถูกต้อง อันนี้เป็นการสิ้นสุดการนำข้อมูลเดือนเข้าไปในระบบนะครับ